ก่อนอื่นเลยผมจะมาร์กตำแหน่งเจาะด้วยตะปูคอนกรีตครับ หลังจากที่เรามาร์กแล้วก็ผมจะเจาะด้วยดอกสว่านเบอร์เจ็ดมิล ครับผม พุกที่จะใช้เป็นพุกเบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์เจ็ดมิล ผมจะประกอบน็อตกับพุกเข้าหากันก่อน ก่อนที่จะตอกครับ ส่วนน็อตที่ผมใช้จะเป็นน็อตความยาวขนาดสองนิ้วครึ่งครับ หลังจากที่เราบานเข้ามาแล้วก็เป็นการประกอบครับ ยิงน็อตผมเลือกที่จะยิงข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็มายิงข้างล่างครับ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ